ติว สังคม N-NET ชุดสอง มอต้นครับผม ลุย
อาณาเขตของทวีปเอเชียไม่ได้ติดกับมหาสมุทรใด ตอบ มหาสมุทรแอตแลนติก
มันติดกับมหาสมุทรอะไรบ้างอะ
มหาสมุทรอินเดีย มหาสมุทรอาร์กติก มหาสมุทรแปซิฟิก
อาร์กติกด้วยเหรอ
ใช่
ไม่ติดกับอะไรนะ
แอตแลนติก
แอตแลนติส
ที่ราบสูงใดในทวีปเอเชียที่มีขนาดใหญ่และสูงที่สุดในโลก ตอบ ที่ราบสูงทิเบต เขตหมู่เกาะภูเขาไฟอยู่ในภูมิภาคใดของทวีปเอเชีย ภูมิภาคเอเชียตะวันออกออก บริเวณภาคใต้ของประเทศไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ มีภูมิอากาศแบบใด ตอบ ภูมิอากาศแบบร้อนชื้นหรือแบบป่าดงดิบ อนุทวีปหรือทวีปน้อย คือชื่อเรียกของภูมิภาคใดในทวีปเอเชีย ภูมิภาคเอเชียใต้ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับดินแดนตอนกลางของทวีปเอเชีย ตอบ อากาศระหว่างกลางวันและกลางคืน ระหว่างฤดูกาลไม่แตกต่างกัน ภูมิอากาศแบบใดในทวีปเอเชียที่มีพรรณไม้ส่วนใหญ่เป็นใบไม้กว้างและเป็นไม้เนื้อแข็งที่มีค่าในเศรษฐกิจ เช่น ไม้สัก ไม้ประดู่ ตอบ ภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อน ภูมิภาคอากาศแบบใดในทวีปเอเชียที่มีความแตกต่างระหว่างฤดูร้อนและฤดูหนาวอย่างชัดเจน ตอบ ภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อน องค์ประกอบของภูมิอากาศประกอบด้วยอะไรบ้าง ตอบ ลม แผนที่มีความหมายสอดคล้องกับข้อใดมากที่สุด ตอบ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนของจริงที่ปรากฏบนโลก แผนที่แสดงภูมิประเทศของประเทศไทย มาตราส่วนหนึ่งทับห้าหมื่นหมายความว่าอย่างไร ตอบ ระยะทางในแผนที่หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับระยะทางจริงห้าหมื่นกิโลเมตร ข้อใดเป็นประโยชน์จากการใช้รีโมทเซนซิ่ง ตอบ การวางแผนการบริหารทรัพยากรธรรมชาติและสภาพแวดล้อม การแก้ปัญหาลำดับแรกสุดเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำของภาคตะวันตกควรดำเนินการตามข้อใด ตอบ การบำบัดน้ำเสียจากโรงงานแปรรูปวัตถุดิบเกษตร พืชพันธุ์ธรรมชาติแบบใดที่พบมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเช่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย ไทย ตอบ ป่าดงดิบ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนในยุคหินกลาง ตอบ มนุษย์ทำเครื่องปั้นดินเผาสวยงามมากขึ้น และเขียนลายสี
แล้วอันที่ถูกต้องอ่ะ
เครื่องมือหินที่ใช้ในชีวิตประจำวันคือ หินสับขูดหัวธนู มนุษย์ใช้ชีวิตกึ่งเร่ร่อนไม่มีการตั้งหลักแหล่งถาวร มีการล่าสัตว์เป็นอาหาร ชาวยุโรปชาติใดที่เข้ามาถึงและครอบครองดินแดนบนแหลมมลายูเป็นชาติแรก
ฮอลันดา
แบบชาวโปรตุเกส
โปรตุเกสเหรอ
ใช่ อังกฤษยึดเอาดินแดนบนแหลมมลายูเป็นอาณานิคมเมื่อมีการพบแร่ชนิดใด ตอบ
ทองคำ
ดีบุก
ดีบุกเหรอ
ใช่ การปฏิวัติของจีนครั้งที่สองปี คศหนึ่งเก้าสี่เก้า เป็นการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบสาธารณรัฐประชาธิปไตยเข้าสู่ระบบสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์โดยการนำของใคร
เหมาเจ๋อตุง
ตอบเหมาเจ๋อตุง
เย่
เย้ สมัยที่มีการแพร่ขยายอิทธิพลวัฒนธรรมโมกุลของอินเดียอย่างกว้างขวาง ทั้งด้านในการปกครองภาษาศิลปะสถาปัตยกรรมและศาสนาอิสลามอยู่ในช่วงเวลาใด ตอบ คริสตศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่าผู้คนในยุคก่อนประวัติศาสตร์มีความละม้ายคล้ายคลึงกับชาวกัมพูชาในปัจจุบัน โดยมีการผสมสายเลือดระหว่างชาติใด ตอบชาวจีนและเวียดนาม กำแพงเมืองจีนถูกสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ฉินโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร ตอบ
ป้องกันประเทศ
ป้องกันศัตรูมารุกราน
อืม
มหาตมะคานธี นอกจากจะมีบทบาทสำคัญในด้านการเรียกร้องเอกราชและยังมีบทบาทสำคัญในด้านใด ตอบ ปลูกฝังแนวคิดประชาธิปไตยให้แก่ชาวอินเดีย เศรษฐศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับอะไร ตอบ การใช้ทรัพยากรบำบัดความต้องการ ปัญหาพื้นฐานเศรษฐกิจในหัวข้อ จะผลิตสินค้าและบริการต่างๆเพื่อใครหมายถึงข้อใด ตอบ การจัดทรัพยากร ข้อใดจัดเป็นเศรษฐศาสตร์มหภาค ตอบ ยอดการส่งออกของไทยสูงถึงเจ็ดร้อยล้านบาท
มหภาคแปลว่าอะไร
ไม่รู้
มหาแปลว่ายิ่งใหญ่
ปัจจัยการผลิตได้แก่อะไรบ้าง ตอบ ที่ดิน แรงงาน ทุนผู้ประกอบการ ข้อใดเป็นตัวอย่างการผลิต ตอบ เพชรถักกระเป๋าโดยใช้ผักตบชวา ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการผลิตที่เป็นการสร้างประโยชน์ ตอบ การบริการ การแพทย์รักษาคนไข้
แล้วที่ถูกอ่ะ
ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการ เอ๊ะ มัน มันไม่สร้างประโยชน์เหรอ การแปรรูป การนำแร่ดีบุกมาถลุงเป็นโลหะดีบุก การอาศัยเวลา การนำหอยมุกจากทะเลสมอทำเครื่องประดับ การเปลี่ยนสถานที่ การนำส่งสินค้าจากโรงงานไปยังร้านค้า การตัดสินใจว่าจะทำอะไรในทางเศรษฐศาสตร์ ควรตั้งอยู่บนพื้นฐานข้อใดมากที่สุด ตอบ ใช้ทรัพยากรคุ้มค่าที่สุด ลักษณะใดที่ไม่ใช่เศรษฐกิจแบบพอเพียง ตอบ การพึ่งพาตนเองโดยผลิตสินค้าตามจำนวนที่ตนเองต้องการ ข้อใดกล่าวผิดในเรื่องสิทธิผู้บริโภค ตอบ มะเหมี่ยวถูกบังคับให้ซื้อข้าวสารในราคาที่สูงกว่าในท้องตลาด การตัดสินใจว่าจะทำอะไรในทางเศรษฐศาสตร์ ควรตั้งอยู่บนพื้นฐานในข้อใดมากที่สุด ตอบ ใช้ทรัพยากรคุ้มค่าที่สุด ข้อใดไม่ใช่ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินกิจกรรมพิทักษ์สิทธิและผลประโยชน์ตามกฎหมายในฐานะผู้บริโภค ตอบ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ได้รับการป้องกัน ประเทศไทยได้รับประโยชน์จากการร่วมกลุ่มทางเศรษฐกิจอาเซียนยกเว้นข้อใด ตอบ เพิ่มอัตราเก็บภาษีมูลมากขึ้น หลักการที่สำคัญที่สุดของระบบประชาธิปไตยคือข้อใด ตอบ อำนาจการปกครองเป็นของประชาชน สิ่งที่เรียกว่าสิทธิของประชาชนตามระบบประชาธิปไตยหมายถึงอะไร อำนาจอันชอบธรรมที่ตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ข้อใดกล่าวถึงการปกครองระบบเผด็จการไม่ถูกต้อง ตอบ ทุกคนในประเทศมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างเต็มที่ ประเทศในข้อใดมีประมุขของรัฐแบบเดียวกัน ตอบ อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ สังคมที่ปกครองระบบเผด็จการมีลักษณะอย่างไร ตอบ ประชาชนอยู่อย่างหวาดกลัวและหวาดระแวงอำนาจรัฐ ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนในระบบปกครองแบบเผด็จการคืออะไร รัฐกำหนดนโยบายให้หน่วยงานใช้ปฏิบัติ จบ
สุดท้ายถามว่าอะไรนะ
ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนในระบบปกครองแบบเผด็จการคือข้อใด รัฐกำหนดนโยบายให้หน่วยงานใช้ปฏิบัติ
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่จบแล้ว